ครับก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านครับ พบกับผม natam จากช่องฟิชชิ่งพลัดถิ่นนะครับผม วันนี้ ได้คันเบ็ดมาครับนี่ ได้คันเบ็ดมาใหม่จะลองเคลือบ คันดูครับด้ามก๊อก เป็นคันอาชิโน่ครับ อาชิโน่โลคอ8 ฟุตครับ อาชิโน่รุ่นนี้มีแค่8 ฟุตครับ นี่ ได้มาไม่แพงครับคันนี้ เอามาเคลือบครับ เอามาเคลือบด้ามครับ พอดีได้มาใหม่ อันเก่า3คันก็กำลังจะหมดสภาพแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวจะเคลือบบ้างครับ สำหรับอุปกรณ์เราไม่มีอะไร มากครับนี่มีน้ำยาเคลือบครับนี่1ชุด ใส่ผสมกันครับ2ขวดนี่น้ำยาเคลือบครับ จะมีกระดาษทรายครับ กระดาษทรายเอากระดาษทรายละเอียดนะครับ เบอร์800เอาเบอร์1000ก็ได้ครับ ผมไม่มีก็เลยได้เบอร์800มาครับ พู่กันครับ พู่กันเนี่ยต้องเอาดีๆหน่อยครับนะเพราะว่าขนมันจะร่วง เอาแบบเป็นด้ามไม้เล็กๆก็ได้ครับอันนี้ผมไม่มีแล้วตัวนี้แทนครับ แล้วก็มี พู่กันเล็กครับนี่ เอาไว้เซาะตามร่องครับ กันเล็ก นี่เลยครับอุปกรณ์มีแค่นี้นะครับ 4-5 อย่าง ทำไม่ยากครับ โอเคครับมาลงมือทำกันเลยครับนะจะได้ไปไวๆ <laughs> นี่ครับ อันดับแรกนี่เราต้องขัดก่อนครับขัดตามซอกตามมุมนี่ครับนี่ ขัดตามซอกตามมุม โอเคครับ มาขัดเลยครับ ค่อนข้างละเอียดอยู่ครับของใหม่ ก็ไม่ต้องขัดเยอะก็ได้ครับ ยังไงก็ได้ทำแล้วก็ ขัดทีเดียวเลยครับ เอามา3คันนี่ ใช้งานผ่านกำศึกมาเยอะนะครับนี่ <laughs> เคลือบใหม่ครับ เสร็จแล้วครับ ขัดเสร็จแล้ว ต่อไปเรามาใส่น้ำยากันเลยครับ ผมจะเคลือบ2รอบครับ จะได้เงา นี่ครับ เคลือบรอบแรกเนี่ยไม่ต้องหนาครับ นี่ครับนะ ง่ายๆครับ แล้วเราก็ไปตั้งไว้ให้มันแห้งครับ ตั้งไว้ให้แห้งแล้วเราจะมาเคลือบ รอบที่2กันครับ นี่ ขนาดรอบแรก ยังเงาเลยครับ ครับผมนะ เคลือบ2รอบแล้วครับนี่ เสร็จเรียบร้อยครับ2รอบแล้ว นี่ครับเงาวับเลยครับ เสร็จครับง่ายๆ ก็นะ อยากทำก็ หาซื้อตาม ร้านอุปกรณ์ตกปลาครับน้ำยาเคลือบเองง่ายๆครับ ลงทุนแค่ไม่กี่บาทครับ เพราะว่าน้ำยาเคลือบก็ประมาณ100กว่าบาทครับ180 190 บาทครับชุดหนึ่ง ก็มาแบ่งปันกันครับเล็กๆน้อยๆ <laughs> โอเคครับนะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องฟิชชิ่งพลัดถิ่น นี่ครับ เงาวับเลยครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ผม natam ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแจ๋วครับ